ทนายแก้วผิดเต็มๆประตูอยู่แล้ว และเขาก็ยอมรับผิดทุกกรณี และเขาก็อธิบายได้เคลียร์ในหลายกรณีแต่บางกรณีก็ยังมีการไม่ตรงกัน ในสองฝ่ายก็ต้องมากระทบกันไปว่ากันในชั้นศาลเข้าสู่กระบวนการ และเขาก็ยอมรับผิดด้วยการลาออก มันก็เป็นสุภาพบุรุษอยู่ทนายแก้ว เขาก็ลาออกจากการที่เขาเนี่ยไปอยู่ในสภาทนายความมีบทบาทอะไรเขาก็ลาออกแล้วเขารับผิดชอบนะมึง ไม่ใช่เขาไม่รับผิดชอบและตอนนี้เขาก็พยายามรับผิดชอบอยู่ กูเห็นการแถลงข่าวเขาอย่างกรณีการรับผิดชอบว่าทางบ้านฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ไม่โอเคกับการที่ทนายแก้วอ่ะออกรายการแล้วมันเกิดไม่ชอบอ่ะ ความเป็นจริงกูสอนทุกคนนะว่าอะไรต้องแก้ที่ตัวเองมึงไม่ชอบเขาออกรายการมึงต้องแก้ที่ตัวเอง ไม่ใช่ไปบอกเขาไม่ชอบอย่าออกรายการ ก็อย่างที่เขาพูดมันก็ถูกอ่ะอยากให้เขาจ่ายเงินแต่หาเงินนี่แล้วแต่ไม่ให้เขาทำงานมันจะหาเงินจากไหนมาจ่ายอ่ะ อันนี้กูก็เห็นใจเขานะ แต่กูก็เห็นใจฝั่งพ่อเขาด้วยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นแบบไม่อยากเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ก็เลื่อนผ่าน ไม่อยากเห็นหน้าเขาเลื่อนผ่านเลย ไม่ใช่ไปบังคับเขาว่าอย่าทำงานอย่าออกหน้าสื่อมันเกินไปกูว่า มันเกินไปไปบังคับให้เขาไม่ออกรายการและเขาก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำ เขาก็รับผิดชอบตัวเองด้วยการไม่ไปออกรายการแต่มันมีไปออกรายการเพราะมันอัดเทปไว้แล้วอย่างที่คุณหนุ่มกรรชัยบอกอ่ะ อย่างที่ทนายแก้วแถลงอ่ะอย่างที่อาจารย์จตุรงค์พูดอ่ะว่ามันมีบางเทปที่เขาอัดเทปไว้แล้วแล้วรายการเขาจำเป็นต้องไปเอาออก แต่มึงก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปโทษเขาได้ยังไงอ่ะ ตัวเองเอาตัวเองเอาอารมณ์ตัวเองไปที่ตั้งไปบังคับให้เขาไม่ทำงานอ่ะ เฮ้ยความผิดส่วนความผิดชีวิตต้องเดินต่อก็ต้องเดินต่อมันต้องแยกออกจากการจะทำร้ายเขาไม่มีอนาคตเลยเหรอ สุดท้ายทนายแก้วก็ต้องรับผลเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายประชาชนประเทศชาติบ้านเมืองสาปส่ง ก็นี่ไงผลของการกระทำของทนายแก้วต้องได้รับผลก็ให้เขารับผลไปเพราะตัวพ่อเองไปแจ้งแก่สำนักข่าวเองไม่ใช่เหรอ และสุดท้ายแล้วกูถามจริงๆเถอะการกระทำเนี้ย เป็นการรักลูกหรือเป็นการทำลายลูกตัวเอง กูถามจริงๆเลยจากใจ มันเป็นการประจานเป็นการแฉลูกตัวเองหรือเปล่า กูไม่ได้โทษพ่อนะ พ่อกูเข้าใจได้ความรู้สึกคนเป็นพ่อมันรักลูกกูเห็นด้วยกับการที่พ่อเนี่ยจะต้องโกรธทนายแก้วจะต้องรู้สึกไม่โอเคกับทนายแก้วจะต้องหาเงื่อนไขในการให้ทนายแก้วยอม จะต้องชดใช้ค่าเสียหายกัน แต่ต้องไปว่ากันหลังบ้านมึงไม่ใช่มาประจานกันในสาธารณะแล้วลูกมึงจะอยู่ยังไง และเพจต่างๆมันเนี่ยช่องต่างๆเนี่ย มันประจานลูกตัวเองเอาไปใส่ร้ายป้ายสีเอาไปพูดว่าลูกตัวเองหรือเปล่าอายุแค่นี้กล้าโลกหรือเปล่า มึงโอเคใช่ไหมกูถามจริงๆโอเคกับสังคมต่อว่าลูกตัวเองในเวลานี้ใช่ไหม แล้วเด็กอายุ18แบกรับความรู้สึกนี้ไหวไหมคำถาม ไหวเหรอคำถาม นี่คือความคิดไม่แยบคายของคนเป็นพ่อ เอาความทุกข์ของลูกตัวเองมาเปิดเผยในสาธารณชน มันควรจะต้องตกลงกันหลังไมค์ ต้องเอาให้เด็ดขาด การร้องความเป็นธรรมไม่ใช่ไปร้องสื่อ ไม่ใช่ทนายแก้วเขาไม่ยอมรับผิดเขาก็พูดอยู่ว่าเขายอมรับเขาไม่ไปออกรายการ ไม่ใช่เขาไม่ยอมนี่ แต่คนเป็นพ่อเองหรือเปล่าที่ไม่ยอม มีอัตราตัวตนเกินไปหรือเปล่าคำถาม สุดท้ายเดินมาสู่ความล่มจม โดนคนคอรหาว่าหิวเงินหน้าเงินเรียกร้อง คำถามคือให้สังคมโลกตำหนิแบบนี้โอเคเหรอ กูอะไม่ได้ว่าอะไรพ่อนะแต่กูสงสารเด็ก กูสงสารเด็กอายุ18ที่วุฒิภาวะไม่มีแรงกดดันน่ะที่มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วเขาต้องไปอ่านคอมเมนต์แล้วเขาเป็นซึมเศร้าอ่ะ รับไหวเหรอคำถามที่มีคนมาพูดมาค่อนแขวะเด็กไม่ธรรมดาเลย เด็กอย่างนั้นเด็กอย่างนี้กูน่ะสงสารเด็กกูไม่สงสารผู้ใหญ่หรอกกูจะบอก กูไม่สงสารเด็กเลยกูสงสารกูไม่สงสารผู้ใหญ่เลยกูสงสารเด็ก ที่ต้องมารับอะไรกับเรื่องทะเลาะกันของผู้ใหญ่ อัตตาของผู้ใหญ่ ความไม่ลงกันของผู้ใหญ่ความผิดหวังของผู้ใหญ่เพราะพ่อ ศรัทธาในตัวทนายมาก ทนายทำให้ตัวพ่อผิดหวังสุดท้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นลงกับเด็ก เด็กไม่รู้อีโนอีเน กูไม่รู้หรอกว่าเด็กทำจริงไม่จริงเด็กใส่ซื่อบริสุทธิ์หรือไม่ใส่กูไม่รู้ แต่สุดท้ายมันคือเด็ก อายุ18 18กูยังถือว่าเป็นเด็ก กูยังไม่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ วุฒิภาวะการตัดสินใจความคิดพิจารณา มันมีโอกาสตัดสินใจพลาดมีโอกาสตัดสินใจผิด วิจารณญาณมันน้อยมันต้องอยู่ในการดูแลปกครองของพ่อแม่ ต้องให้การตัดสินใจแก่พ่อแม่เป็นคนตัดสินใจ กูไม่โทษเด็กนะที่ไม่บอกไม่เปิดเผยว่าเฮ้ยเก็บเป็นความลับได้ไหม ทำอย่าไม่บอกพ่อได้ไหมเด็กผิดเรื่องนี้ เพราะอะไรไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้แก่พ่อให้ตัวเองฟังแต่แรก จนนำไปสู่ความผิดพลาดนี่คือความพลาดของเด็ก แต่กูไม่โทษเด็กเพราะอะไรเพราะวุฒิภาวะเด็กอายุ18มันอ่อนต่อโลกมันไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรเยอะแยะมันเกิดมาแค่18ปี มันเรียนรู้ชีวิตจริงๆแค่ 5-6 ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำเผลอๆมันจะเพิ่งเรียนชีวิตตอนเข้ามหาลัยด้วยซ้ำมันอาจจะเพิ่งมีโอกาสได้คุยกับใครจริงจังในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีมานี้ก็ได้ กูสงสารเด็ก เรื่องนี้ไม่ควรถูกเกิดเปิดเผยเลยเพราะอะไร มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้ว มาเปิดเผยก็ทำไมมันเป็นการประจานแล้ว แล้วถ้าครอบครัวเปิดเผยเรื่องนี้ครอบครัวก็ประจานลูกตัวเอง ตัวคนเป็นพ่อน่ะ ทุกข์ใจเรื่องลูกกูเข้าใจ แต่มันทุกข์ใจในวงแคบอ่ะ ไม่ต้องมาทุกข์ใจกับใคร แต่ตอนนี้กำลังต้องทุกข์ใจกับสังคมด้วยมันเพิ่มความทุกข์ใจมากกว่าเดิมอ่ะ มันทุกข์ใจหนักกว่าเดิม เด็กก็ต้องทุกข์ใจมากกว่าเดิมพ่อก็ต้องรับแรงกดดันจากสังคมที่มีความคิดสองฝ่าย ทนายรับผลของการกระทำกูโอเคนะ ทนายสมควรรับเพราะไม่ควรทำเรื่องแบบนี้เพราะตัวเองไปให้ความรู้คนมากมาย ตัวเองเป็นอาจารย์สอนอะไรอ่ะเขาเรียกสอนทนายอะไรอันนี้สมควรต้องรับเป็นแรงกระแทกที่ทนายแก้วต้องได้รับ เพราะตัวเองทำผิดต้องรับผลแล้วตัวเองไปปิดบังซ่อนเร้นไปบอกว่าเด็กไปบอกกับเด็กว่าไม่บอกพ่อใช่ไหม อันนี้ไม่ควรทำในฐานะของความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ควรไปบอกให้เด็กปิดบังความผิด ไม่ควรไปบอกให้เด็กปิดบังซ่อนเร้นในสิ่งที่ตัวเองแอบทำกันสองคนทั้งที่ตัวเองมีภรรยามีลูกไม่ควรอันนี้ผิดทนายแก้วผิดอย่างเต็มๆ เลี่ยงไม่ได้ในความผิดนี้ นี่เป็นผลที่ตัวเองต้องได้รับที่สังคมตราหน้าต้องลาออก จากบทบาทหน้าที่ต้องได้รับผลจากคนวิพากษ์วิจารณ์ ต้องได้รับผลจากการที่มีคนเห็นว่า ไม่โอเคอะ ในสังคมตาหน้าในสังคมตีตาก็ต้องรับผลทนายแก้วรับไป ผิดว่าตามผิด แต่สิ่งที่มันพลาดคือทำไมต้องเอามาประจานกันในที่แจ้ง ลืมไปหรือเปล่าว่ามีเด็กคนคนหนึ่งต้องรับผลจากสังคมตราหน้า เวลามีการประจานออกสื่อกันมันจะมีสองฝ่ายเสมอ ฝ่ายเห็นด้วยกับฝ่ายไม่เห็นด้วย ฝ่ายให้ทำกับฝ่ายอธรรม อย่าลืมดิ นี่แหละภัยเวรมองเห็นโทษน้อยเกินไป ไม่มองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้น คนในครอบครัวก็ไม่เห็นโทษที่จะเกิดขึ้นว่าเอาไปเปิดเผยกับนักข่าวโทษอันตรายจะเกิดขึ้นกับลูกตัวเองขนาดไหนแล้วมันจะต้องพูดเรื่องนี้กันไปอีกกี่เดือนอีกกี่ปี แล้วคนเป็นเด็กจะไปยืนได้ไงแล้วจะไปบอกลูกว่าต้องอยู่กับลูกอย่างต้องลูกต้องไปอย่างสง่าผ่าเผยมันจะไปอย่างสง่าผ่าเผยได้ยังไงในเมื่อพ่อตัวเองเอามาพูดแบบนี้